สวัสดีค่ะ อาจารย์ Thidauma โชคอัญมณีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีความหมายของไพ่กัน มาดูกันนะคะ ไพ่ใบไหนที่บ่งบอกเลยว่าเขาเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง จากประสบการณ์ดูดวงมากกว่า สิบ ปีนะคะ ก็ จะบอกได้เลยว่าถ้าไพ่แปดดาบขึ้นในตำแหน่งที่หนึ่งของพื้นฐานดวงสิบใบ คุณสามารถถามลูกค้าได้เลยค่ะว่าเขาเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง หรือเคยแท้งบุตรหรือเปล่า เพราะไพ่ใบนี้ ไพ่แปดดาบเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าเขาเคยเกี่ยวข้องกับการแท้งบุตร และมีวิญญาณเด็กคอยติดตามเขาอยู่ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กคอยติดตามขอบุญเขาอยู่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้จะมีความเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับการแท้งบุตร หรือเคยแท้งบุตร หรือไปข้องเกี่ยวกับการ ทำแท้งของใครก็ตามนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเคยแท้งบุตรแน่นอน ดังนั้นให้หมอดูทักหรือถามลูกค้าไปเลยค่ะว่าเขาเคยแท้งบุตรหรือเปล่า เคยเกี่ยวข้องกับการแท้งบุตรหรือไม่ ให้เขาพูดความจริงเราจะได้ช่วยเหลือเขาได้ถูกต้อง ทีนี้ลูกค้าก็จะบอกอะค่ะ บอกความจริงว่าเขาเคยแท้งบุตรมา เราก็ต้องหาวิธีช่วยเขานะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงเด็ก ตามติดอาฆาต ขอส่วนบุญไม่ไปไหน วิธีแรกของเขาก็คือให้เขาตั้งชื่อนามสกุลจริงลูก เหมือนเขามีลูกจริงๆ ให้ให้เด็กคนนี้มีตัวมีตน เพื่อเวลาที่เขาจะทำบุญหรือจะกรวดน้ำหรืออุทิศส่วนกุศลต่างๆ สวดมนต์ให้เนี่ย จะได้ให้แก่เด็กคนนี้อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีนะคะ จากจิตอาฆาตให้กล่าวอโหสิกรรมขอโทษเด็กเขาก็จะให้อภัยแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าดวงจิตของเด็กลักษณะไพ่แปดดาบนี้แปลว่าดวงจิตค่อนข้างโกรธแค้นอาฆาต แล้วก็พันรอบตัวเนี่ยหมายถึงไม่ให้คุณแม่เขาเนี่ยสามารถทำอะไรขึ้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการค้าการขายครอบครัวความรัก โชคลาภก็ไม่เข้าทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้แปลว่าเขามีเคราะห์มีกรรม กรรมเก่ากรรมจากการกระทำกรรมจากการแท้งบุตร กรรมจากจิตดวงวิญญาณอาฆาตคือหนักเลยนะ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องแนะนำลูกค้าให้สวดบทแผ่เมตตาตัวเอง ให้เขาไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตได้ สวดบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นะคะ และอุทิศบุญกุศลทั้งหมดให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ให้แก่บุตรเขาที่เคยแท้งไปนะคะ หมอดูจะต้องหาวิธีแก้ไขดวงชะตาเสริมดวงชะตาให้แก่ผู้ที่ เข้ามาตรวจดวงชะตาให้ได้ เพราะว่าเรา ตรวจดวงชะตาเขาเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือเขาให้หลุดพ้นจากกรรมเก่า หรือหลุดพ้นจากกรรมปัจจุบัน การที่เราจะขึ้นครู ค่าครูของเรานะคะ บอกได้เลยว่าเวลาที่เราทักในเรื่องแบบนี้ไปไม่ต้องกลัวว่าจะผิดไหม เด็กจะมาโกรธ เด็กจะมาเกลียด เด็กจะมาอาฆาตไหม ค่าครูคือการรับจ้างพูดนะคะ การขึ้นครูคือถูกต้องไม่ต้องกลัวอะไรนะ ดังนั้นนะคะ เราเป็นหมอดูที่ดีนะคะ เมื่อเรารู้เราเห็นเราต้องบอกและช่วยเหลือเขาให้ผ่านทุกข์ผ่านปัญหาที่เขาต้องเจอ ทีนี้ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะถามลูกค้าแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าได้เลย ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนในเรื่องของวิญญาณ ความเป็นความตาย ความเชื่อ ทีนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะทราบว่าเด็กคนนี้เด็กที่แท้งไปเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หรือ ต้องการอะไรบ้างนะคะ เราก็ให้ลูกค้าหยิบไพ่มาสามใบนะคะ จำไว้ว่า ไพ่หนึ่งคำถามต่อสามใบนะคะ เพื่อจะดูประกอบด้านข้างด้วยประกอบพื้นฐานด้านรอบด้านด้วยว่าเป็นยังไง ให้เขาตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะหยิบไพ่นะคะ ไพ่ที่ดูพื้นฐานสิบใบไปแล้วก็คือให้แยกออกเลย หนึ่งคำถามต่อไพ่สามใบนะคะ อยากถามเรื่องอะไรบอกให้ลูกค้าถามได้เลย ให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ค่อยถามนะคะ หลังจากนั้นค่อยให้ลูกค้าหยิบไพ่มาให้หมอดูค่ะ เมื่อได้ไพ่มาแล้วให้เราดูองค์ประกอบทั้งสามใบนี้ให้ดีให้ละเอียดนะคะ พยายามเจาะความหมายของไพ่ พยายามถ่ายทอดความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ต้องการอะไรนะคะ เพื่อสื่อสารให้แม่เขาได้รับรู้ได้ ได้ ได้รู้ว่าลูกเขาต้องการอะไรอย่างไงนะคะ แล้วเราก็แนะนำในจุดที่ทำบุญที่เราบอกไปให้เขาขอโทษ ขออโหสิกรรม กล่าววาจาขอโทษทุกวัน ตรงนี้จะเป็นการช่วยได้ แล้วเราก็จะได้บุญจากตรงนี้ด้วย ทั้งช่วยตัวเด็กเอง แล้วก็ช่วยตัวแม่เขาเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นบุญกุศลใหญ่ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของวิญญาณ สิ่งลี้ลับ เป็นหมอดูจะต้องสัมผัสตรง ตรงจุดนี้ได้ และก็ต้องเจอนะคะ เมื่อเราเปิดทาง เปิดทางสว่างในการช่วยเหลือเรื่องของวิญญาณค่ะ ทีนี้ก็จะมีการเปิดทางมามากมาย เราจะสามารถสื่อสัมผัสเห็น หรือรับรู้อะไรได้บ้างนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดบุคคลเห็นผีเลย แต่ก็ต้องพยายามนั่งสมาธิปรับสม- สมดุลของ ของตัวเราให้ดีนะคะ ต้องระวังนิดนึงในการควบคุมพา- พลังภาวะอารมณ์ของหมอดูให้ดี อย่าหลุด อย่าออกนอกกรอบนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็ที่สำคัญขึ้นครูไหว้ครูทุกครั้งนะคะ โดยการใส่พานครู ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงครูบาอาจารย์ เทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรของเราทุกครั้งในการตรวจดวงชะตานะคะ ดังนั้นคุณจะสามารถดูได้ทุกเรื่องไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ได้ช่วยเหลือคน คุณจะได้บุญมหาศาล ได้ช่วยวิญญาณ คุณจะได้กุศลแบบเยอะมากมายนะคะ อันนี้เป็นผลพลอยได้ ผลพลอยดีที่จะได้กลับมากับตัวเรานะคะ ดังนั้นค่อยเป็นค่อยๆไปในการศึกษาประสบการณ์ และก็ดูคนเยอะๆ ดูคนบ่อยๆ มันจะบอกเองว่าไพ่ใบไหนคืออะไร ไพ่ใบไหนออกมาแล้วคือแบบไหนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ ใครที่อยากจะลงเรียนออนไลน์แบบละเอียดอยู่ในกลุ่มทางไลน์จะสามารถอัพคลิป อัพคลิปได้ตลอดนะคะ แล้วก็จะส่งคลิปให้ตลอดปรึกษาหารือกันในกลุ่มได้ตลอดนะคะ สามารถสมัครเข้ามาลงทะเบียนแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตลอด ตลอดชีพนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดึกแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ